ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มี อีซูซุ สามร้อยหกสิบ แปลงหน้าชีก้านะครับ มาแนะนำสเปคกันอีกเช่นเคยนะครับ เอ่อ คันนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับ แต่อุปกรณ์เป็นสแตนเลสนะครับพ่นสีเขียวมิ้นท์ สเปคแม่กว้าง สองร้อยห้าสิบ ยาว หกเมตรยี่สิบ สูง สองร้อยยี่สิบ คอกรั้วเจ็ดเส้นนะครับ เขียวมิ้นท์นะครับ คันนี้แต่กล้องวิดีโอจะออกอมฟ้านิดนึงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สีส่วนท้ายด้านท้ายเขียนวิวนะครับ ผ้ายางดำ standard ของอู่เลยนะครับ ผ้าใบสามชั้นผ้าใบใหม่ ส่วนด้านท้าย ก็ปกติทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นรถเกษตร ดินหรือรถเหล็กเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วน ตัวหางก็ กรตะกร้าผ้าใบเหล็กอุปกรณ์ตกแต่งตะแกรงจุกในก็เป็นสแตนเลสนะครับ สเปคตัวลูกยาวเจ็ดเมตรนะครับ อันนี้ต่อสเปคเบานะครับ บรรทุกเนื้อของได้น้ำหนักหักคนขับยางอะไหล่ผ้าใบน้ำมันแล้วได้เนื้ออยู่ที่สามสิบ ห้าร้อยโลนะครับ ท้ายก็สเปคเกษตรทั่วไปนะครับกันชนท้ายเต็ม ผ้ายางใหญ่นะครับ ใหญ่แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของกฎหมายกำหนดนะครับ ครับอุปกรณ์ตกแต่งสแตนเลสล้อชุบ กันมอเตอร์ไซค์เลสนะครับ ยางอะไหล่สองเส้น รอบแขวนยางอะไหล่สองตัวนะครับ ตัวแม่ก็ กันศาสตร์กันมอเตอร์ไซค์ก็ แบบเต็มนะครับ สามชั้น ส่วนด้านข้างหัวก็แต่ง ไม่มากมายแต่ดูเต็มดีครับ แผ่นติดหลอกขาอ่อนก็มี กันศาสตร์เบ้าเปิด อันนี้เป็น standard ของแถมอยู่แล้วนะครับ ส่วนฝากระจกชุบฝาครอบเราก็มีให้ถ้ารถ ต่อเป็นสเปคแต่ง ทั่วไป ยกเว้นไม่แต่งหัวเราจะไม่ใส่ให้นะครับ แต่งหน้าจีจ้านะครับ รถคันนี้ก็มาจาก เอ่อลูกค้ามุกดาหารนะครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่องาน ติดต่อมาที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง นะครับ ผมช่างอ่อนนะครับ ถ้างานเกี่ยวกับงานไฟแนนซ์รายละเอียดต่างๆ ค่างวดดอกเบี้ยและผ่อนระยะสั้นระยะยาวติดต่อคุณปูเป้ได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างเบอร์ผมนะครับ อยู่เบอร์อยู่ที่เพจอู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะครับ ติดต่อสอบถามคุณปูเป้ได้เลยนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้เราบริษัทชอโชคทีมงานของเราได้ดูแลรถในกิจการของท่าน มาตลอดนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน เป็นอย่างมาก ครับขอบคุณครับ